บ้านเฮาก็อยู่ตามท่งไร่ท่งนาก็หลายจ้ะ ตามเขื่อนตามหยังเนาะจ้ะ จักแม่นบ่แม่น <laughs> จำบ่ได้เด้จ้ะแนน <laughs> อ้าว สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคนทั้งฝั่งเมืองไทย ฝั่งต่างประเทศนะจ๊ะ Hello everyone มื้อนี้รายการกินตามใจปากของแนนนะจ๊ะ เสนอเมนูตำหมากหุ่งจ้ะ กับหมากหอยจุบนะจ๊ะ ต้มหมากหอยจุบ ส่วนผักกะมีผักกาดเนาะจ้ะ มีมะเขือเปราะ มีแรดิช แล้วก็ลิ้นฟ้าจ้ะพี่น้อง ผักบ่หลายจ้ะมื้อนี้ แต่ว่าได้เมนูโปรดนี่ หอยจุบจ้ะพี่น้อง หอยจุบ แต่ว่ามันอยู่ในทะเลจ้ะ มาเด้อสุผู้สุคน มากินนำแนนเด้อจ้ะ ตำบักหุ่งนะจ๊ะ ตำยามใดก็แซ่บคือเก่านะจ๊ะ <laughs> มาจ้ะพี่น้องจ้ะ มาลงมือกันเลยจ้ะ ม่วนๆ มือคือเก่าเลยจ้ะ แนนใส่อีกกะปูดองไปนำจ้ะ กะปูดองน้ำปลา อันแนนไปเก็บหมากหอยอยู่ทะเล แนนก็ได้กะปูมานำจ้ะ ก็เลยเก็บเอามาดองนำ ดองเองแซ่บเองจ้ะ หมากหอยนี่แนนไปเก็บกับพ่อใหญ่จ้ะ ก่อนล็อกดาวน์นะจ๊ะ พ่อใหญ่ลาวพาไปเก็บจ้ะ หลายหลายพี่น้อง แล่นทะเล หลายคักหลายแน่จ้ะ เก็บมาได้ครึ่งคุหนึ่งจ้ะ หลงหน้าหลงหลัง <laughs> หากระดาษทิชชู่จ้ะ เฒ่าแล้วก็นั่นนี่ <laughs> จ้ะพี่น้อง หลงหน้าเลยจ้ะ หลงหน้าหลงหลังแล้ว อวบๆเลยจ้ะ ตำหุ่งข่อยแค่ ขอยืนยันคำเจ้า ตำยามใดก็แซ่บจ้ะ ซดเอาโลด เปิดเอาในโขดหินคราวเดียวกับพ่อใหญ่จ้ะ หอยบักหลายคัก ซีออนจ้ะพี่น้อง แต่คือแนนว่าแหละ เอามาหลายบ่ได้จ้ะ เอามาพอกิน เพราะว่ามันบ่มีหม่องเก็บนะจ๊ะ ตู้เย็นบ่ใหญ่จ้ะพี่น้อง ตู้เย็นน้อยๆ ตำใส่อีปูนี่สุดยอด โตมันอวบๆจ้ะ โตน้อยๆ หักเนื้อมันแน่นๆ หอยอันนี้เนาะ เสียอย่างเดียวมันต่อยก้นบ่ได้จ้ะ ต่อยก้นบ่ได้ แนนว่าจะเอาไปเฮ็ดอันอ่อม คือจั่งอ่อมหมากหอยจุบบ้านเฮาอะนะจ้ะ แนนว่าจะไปเฮ็ดแนวนั้น บัดนี้ มันต่อยก้นบ่ได้ ก้นมันแข็งๆ จ้ะอันนี้ แต่ความแซ่บรสชาติน่ะคือกันกับอันหอยจุบมาเลยจ้ะ แต่แนนก็แปลกใจอยู่เด้ว่ามันเป็นหยังมันคืออยู่ในทะเลจ้ะ อันนี้นะ หอยอันนี้นะ รอบนี้ไปเก็บกับพ่อใหญ่สองคนจ้ะ พ่อใหญ่ลาวว่างนะจ๊ะ ก็เลยพาแนนไป รอเก็บรอบเพื่อน รอบสุดท้ายก่อนหน้าหนาวเนาะจ้ะ ลาวเห็นแนนกินมักกินพี่น้อง แนนนั่งกิน <laughs> ตำแจ่วแล้วก็นั่งกินอยู่เบิดมื้อก็ได้ <laughs> บ่แม่นเบิดมื้อจ้ะ เป็นแทนอาหารได้นะจ๊ะ มันเบิด <laughs> ลาวเลยสิตน <laughs> ลาวเลยพาไปเก็บ ตัวน้อยๆ นี่ก็อ้วนจ้ะนี่ ตัวน้อยๆ นึงหักอ้วนจ้ะนี่ ตำหุ่งก็สดเอาโลดเนาะจ้ะมื้อนี้ อันนี้ตำแจ่วพริกสดกินก็แซ่บๆ เนาะ แกะกินจ้ำ เผ็ดนะจ๊ะ <laughs> ความเผ็ดเริ่มมา แค่ บ้านเฮาก็อยู่ตามท่งไร่ท่งนาก็หลายจ้ะ ตามเขื่อนตามหยังเนาะจ้ะ จักแม่นบ่แม่น <laughs> จำบ่ได้เด้จ้ะแนน <laughs> อ้าว แม่นเหรอเนาะจ้ะพี่น้อง หอยจุบมันต้องอยู่ในนาเลยเนาะจ้ะ ถ้าเว้าผิดก็ขออภัยเด้อจ้ะ มันลืมแล้ว บ่ได้ไปหาดนน่ะ จักมันอยู่ในไส อยู่ในนาแหละ แต่ว่าอยู่อังกฤษ มันบ่มีไฮ่มีนานะ แต่มันอยู่ในทะเลพี่น้อง <laughs> อยู่ในทะเล ทะเลแต่บ่ลึกหรอกจ้ะ มันอยู่ในขอบๆ ทะเลนะจ๊ะ กระโตก <laughs> กระโตกข้อยก็สิคว่ำอยู่จักมื้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เวลาไปเก็บมาแล้วก็เอามาขังไว้จ้ะ ขังไว้จัก 2 คืน 2 คืน 3 คืน บ่เกินนี้แล้วจ้ะ แล้วก็ขังกะใส่น้ำทะเลเด้อจ้ะ หอบน้ำทะเลมานำจ้ะ ใส่น้ำขังไว้ประมาณ 2-3 คืน คือแนนว่าล่ะ ขี้มันออกเบิดจ้ะ โอ้ย แซ่บ แกะกินเล่นมันๆ เพลินๆ จ้ะนี่ กินบ่ค่อยปากบ่เว้าเนี่ยพี่น้อง มันแซ่บ <laughs> แนนต้มเบิดเลยจ้ะ ที่ไปหามาน่ะ แนนต้มเบิด แล้วก็ใส่ถุงใส่ช่องฟรีซไว้จ้ะ ได้ห้าถุง พ่อใหญ่บอกว่า เอาให้มันรอดอันหน้าหนาวเด้อ ปีหน้าจั่งไปเก็บ <laughs> เพิ่นว่า จะพยายามนะจ๊ะ เม็ดกระถินนำจ้ะ แซ่บ แซ่บนัวอูมามิเช่นเคยจ้ะ ย้ำอีกทีว่า ตำยามใดก็แซ่บจ้ะ 24 ชั่วโมงก็คือตำบักหุ่งบ้านเฮานี่แหละจ้ะพี่น้องจ้ะ แซ่บแฮงจ้ะ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด <laughs> สำหรับคลิปนี้แนนลาพี่น้องไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า Thank you everyone for watching. Bye.